สวัสดีครับ อาร์มบ้านสวนครับ ขึ้นจากแม่น้ำครับมาหาปลา ในทุ่งนากันบ้างนะครับ ก็วันนี้จะมาปักเบ็ดนะครับเนาะก็ปักตามเนี่ยครับ ขอบชายทุ่งนาเนาะก็ใช้เหยื่อจะเป็นเขียดนะครับวันนี้ เดี๋ยวไป เริ่มปักเลยครับ นี่ครับ นะครับ ก็ปักให้อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ให้เขียดพอลอยอย่าให้มันว่ายน้ำครับเดี๋ยวมันจะว่ายไปติดกอข้าวเนาะก็ให้มันลอยตัวอยู่ครับ ครับเดี๋ยวก็จะปัก ไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงสัก มืดๆครับ เดี๋ยวมา เลาะดูครับว่าจะมีปลากินหรือเปล่าครับ ไปปักกันต่อให้เสร็จครับ ไปครับ ก็ กำลังกลับบ้านครับก็ปลากินแล้วครับ นั่นปลาช่อน ใส่เกลือนะครับ ตัวไม่โตครับ ตัวแรกครับมาแล้ว ครับ หนึ่งตัวแล้วครับ ตัวที่สองครับตัวที่สองไม่เยอะได้ตัวแล้วเนาะเล็กนี่มารอบมืดครับอย่างเงี้ยครับ หนึ่งตัวครับ ไซส์เดียวกันครับ นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็นี่ครับ งูก้นขบครับ อีกหนึ่งตัวครับ เต่านาครับ นี่ครับ ต่อเต่า ลอยดึงเข้าไปนะครับ ไม่รู้ว่าปลาหรือตัวอะไร ดึงไปไกลเลยครับ น่าจะหลุดไปแล้วนะครับ สองคันเลยครับคันนี้ก็ดึงเหมือนกันครับ นี่ครับหลุดไปแล้วครับ พันป่าเลย ครับ เกี่ยวเหยื่อใหม่เมื่อกี้ครับได้แล้วครับ มากินเลยครับแป๊บเดียวครับ ครับก็ เราเสร็จแล้วครับ งานผลงานคืนนี้ครับกลับมาเย็น1ตัวเนาะ ก็ทั้งหมดได้5ตัวครับเป็นไซส์ปลาเกลือครับ เดี๋ยวมาลุ้นพรุ่งนี้เช้าอีกรอบนึงครับ
สวัสดียามเช้าครับ ครับ หนึ่งตัวครับ ตายครับตัวนี้ ครับผลงานเช้านี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ ไม่ติดครับ อันนี้ก็ไม่ได้ครับ
ครับคันนี้ได้ครับนะครับ
ตัวสวยนะครับตัวนี้ ชุบ สวยสวยครับตัวนี้2 ขีดได้ครับ คันนี้ไม่ได้ปลาครับได้กบแทนครับ นะครับก็ผลงานปักเบ็ดของเราครับ ปักไป21คันนะครับ ได้มาเมื่อวาน5ตัวเนาะเป็นตัวเล็กๆครับแล้วก็เช้านี้ได้2ตัวครับเนี่ยตัวใหญ่2ตัวตายตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ มีกบอีกตัวหนึ่งเนาะ ปล่อยไปแล้วครับกบปล่อยไปแล้วนะ มันไม่พอจะทำอะไรครับมันไม่มี มันน้อยเกินไปครับน้อยเกินไปก็เลยปล่อยไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปปักเบ็ดครับก็เอาไว้แค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ